สวัสดีครับพี่น้อง ผมเองดีพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้พาเบิ่งร้านใหม่เด้อครับนี่นะครับ ร้านค้าเพิ่นครับ อยู่ในบ้านนี่แหละครับพี่น้องโอ้ยมื้อนี้หิวข้าวเมาเหล้าแต่งานแต่งพุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละครับกำลังเฮ็ดให้ผมสิเข้าไปข้างในนะครับนี่พี่น้องก๋วยเตี๋ยวก็มีครับกากหมูก็มีครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวมะระนะครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยแซ่บๆนี่ตุ๋นอย่างดีครับพี่น้อง นี่ครับได้สิพาเข้าไปข้างในครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวมะระนะครับ นี่ครับ สั่นเลยเด้อ นี่นะครับพี่น้อง พาชมบริเวณ <coughs> เมาเหล่างานแต่ง <laughs> เอาแต่สร้างนี่นะครับพี่น้อง
แป้ง
เดี๋ยวนะ นี่ครับมะระเน้นๆนะครับพี่น้องเอ้ย ครับ
ต้นไผ่หมอแล้วล่ะ
ครับ ครับนี่ก็หม้อครับ หม้อร้อนๆนี่ครับพี่น้อง นี่ครับน้องเอ้ย เนี่ยตุ๋นก็มีครับเป็นทอดครับพี่น้อง
เอิ้นเบ้าเบ้ามันสิเบ้าหยัง
ใส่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 ถ้วยเด้อ
เอาตัวติจ้ะจ้ะได้ได้บ่เป็นหยัง
เออเชิญครับใส่ถ้วย ครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่ง นี่ ครับพี่น้อง หม้อร้อนๆ เดี๋ยวผมพาเบิ่งกันเพิ่นเฮ็ด ราดหน้าแป๊บนึง นี่ครับ เดี๋ยวไปครับพี่น้อง ไปเป็น เอฟ ซี ไม่ใช่สายไม่ใช่นี่ก็อยู่นี่ละเด้อนี่ <laughs> เดี๋ยวครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้หมอยังปลาตัวนี้หมอก๋วยเตี๋ยวหรือหมอลวกยัง
หมอไอ้กาแฟฮ้อน
โอ้กาแฟกาแฟก็มีเนาะ
จ้ะแม่
กาแฟก็มีนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมนี่ครับ เนื้อครับ โอ้ถ่ายขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายทำไปเด้อเข้าไปไกลๆหน่อย
จ้า
นี่ ตัดเส้นพี่น้องตัดเส้น อ่ะตามเข้าไป บอกน้ำเน็ตอะไรได้เจ้า
<laughs> ไอ้ว่าไง
ใส่ ใส่ซอสซีอิ๊วขาวหรือยังเต้าเจี้ยวอ่าเต้าเจี้ยว
<laughs> เต้าเจี้ยวจ้ะอันนี้เต้าเจี้ยว
ครับ อ่าเต้าเจี้ยวครับพี่น้อง
อืม
อืมไปข่าวว่าบ่เก่งคือผมดอก
บอกว่าเก่งบอกว่าเก่งจ้ะ
เออ แต่ว่าอยู่หลังไม่ผมก็บอกว่าเก่งคือกันล่ะครับอยู่หน้าผมทำท่ามาไปสั่นละ
บอกว่าเก่งบอกว่าเก่ง
ครับ นี่นะครับพี่น้องราดหน้า
น้ำตาล
น้ำตาลพี่น้อง
ซีซอสฝาเขียว
ซีอิ๊วซอสฝาเขียวอ่า ได้กินไม่ได้กินบ่พี่น้องเอ้ยคุณนะ
จ้ะ อืม
อ๋อ ครับ สิเกะกะเพิ่นหน่อยหนึงนะครับผมจะย่างมาท่ามอีกคน
อืม จ้า
ครับผม เออ มันไก่ดอก ไม่ผมไก่อยู่ไม่ได้ไก่อยู่ นี่ครับพี่น้อง อืม ไม่ถือกล้องเลยพี่น้องเอ้ยมันจะขวดมันหลายเออ
คนหลายคนหลายร้อนฮ้อน
มันจังแซ่บ ครับมันท้อนครับพี่น้องเออครับผม
แป๊บนึงอืม
เกกาเพิ่นไม่กาสีดาจักหน่อยดิ <laughs> เดี๋ยวให้แล้วกัน นี่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ก็มีครับหมอ เนี่ยใครอยากมากก็มากินได้ครับอยู่บันตั้งตอนครับพี่น้อง เกษตรวิสัยครับพี่น้องนะปีใหม่นะ นี่ครับ นี่ครับ มันอีสานเด้อครับพี่น้องเอ้ย
อืม
ครับ นี่ใส่เข้าไปใส่กุ้งใส่นี่เข้าไปแล้ว ก็ตามด้วยน้ำมันแล้วก็อย่างนั้นก็แป้งเนาะ
แป้งมันแป้งข้าวโพด
แป้งมันพี่น้องเบ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 
อืม
ผมนะ แซ่บแซ่บแซ่บจนเหงื่อแตกกับพี่น้องเอ้ย
อืม แบบนี้แตกแล้วนะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เห็นหมดแล้วครับพี่น้องเห็นปะอือ โอ้ สุดยอด แม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่บ้านเฮาบ่ขึ้นนี่แม่นบ่นี่
ที่โซทิพย์
เออว่าอยู่
กับลูกยายนางจ้ะน่ะ
ฮะ
ลูกยายนางน่ะ
อืม
ผู้ใดขายลูกผู้ใด
คัน
ลูกเขาไม่ยายนางนี่แหม่พี่น้องเขาแหม่นางทรงนี่แหม่แม่เขาขายมันนี่ เราให้เขาถือรางวัลที่หนึ่งบางหัน เราได้เงินเราได้น้ำเขาหมื่นหนึ่ง
อืม
เขาให้เราหมื่นหนึ่ง
เที่ยวเลยเห็นบ่ ให้ซื้อๆเห็นบ่นี่
เออเขาให้ซื่อๆนั่น
เออ มาครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องแซ่บครับ
บอกลูกสาวเขา
อืม ครับแก้น้ำครับพี่น้อง นี่ก็เศร้าแหน่หน่อยนึงเลยพี่น้องเอ้ย
เฟิร์นไปสายเฟิร์น
อืม อืม
เฟิร์นมากินก๋วยเตี๋ยวสิเอาคุกปองมาลงนั่นแม่เปียงลูกของเฮาน่ะนะพญาชาติเอาไว้ให้น่ะ
อืมสองนาทีเหรอ สองนาที
เย็น
โอ้แซ่บเหงื่อแตกพี่น้องมาโอ้ อืม
ดูน้อง แบบนี้แตก
เหงื่อแตกซาๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอดระบาดที่นี่
ว่างเหรอพี่
ดวงนะครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด
แม่เสียยังไหล
หนาววะ
แม่เลยขาย
กินแรงบ่ค่ะ
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ปากบ่ได้เปื้อนเนี่ยปากเป็นแผล ดื้อหลาย บ่จริง ดื้อหลาย
เอาแค่นี้ครับพี่น้องเดี๋ยวไลฟ์ครับพี่น้อง ครับ ครับอย่าลืมกด subscribe กด แชร์กดกระดิ่งให้ด้วยครับพี่น้องเด้อ
มากับหมู่
สวัสดีครับ